อันนี้บลูทูธพร้อมรีโมทนะคะ อันนี้ชุดละ 290 นะคะ 290 บาท ฟรีส่งเอกชนนะคะ มีช่องเสียบ USB นะคะ มีรีโมท มีสายเสียบแถมนะคะ อันนี้วิธีการใช้อยู่ในกล่องนะคะ อยู่ข้างหลัง สนใจโทร 0935144961 เสียบแฟลชได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมต่อโทรศัพท์อะไรได้นะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ฟรีส่งราคานี้ฟรีส่งนะคะ 290 บาทนี่ พร้อมรีโมท